สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงจังเลย วันนี้นะคะพี่ยาย่ายึดสตูดิโอพี่กระทิง วันนี้พี่ยาย่ามีสินค้าตัวหนึ่งมา รีวิว มาดูกันเลย นี่รองเท้ารุ่นนี้นะคะ คือรุ่น BOXT ตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติพิเศษมากมายเลย รองเท้ารุ่น BOXT นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมดด้วยกันสองสีนะคะ คือสีชมพูกับสีน้ำเงิน เราไปดูคุณสมบัติของรองเท้ารุ่นนี้กันเลยค่ะ เริ่มต้นจากตัวรองเท้านะคะ ตัวรองเท้าจะเป็น พี วี ซี อย่างดี แข็งแรงทนทานกันกระแทก เรามาดูต่อไปกันเลยนะคะ ตัวซอฟต์รองเท้าของเรานะคะ หนามาก แล้วตัวนี้ถอดออกมาทำความสะอาดได้ด้วยค่ะ เรามาดูต่อไปนะคะ ตัวล็อกรองเท้าตัวนี้จะล็อกทั้งหมดสามจุดค่ะ จุดแรกก็คือเชือกรองเท้า จุดต่อไปด้านหน้าเท้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกอย่างดีนะคะ ไม่ใช่ตีนตุ๊กแก แล้วก็จะเป็นตรงข้อเท้าค่ะ การล็อกสามจุดเพื่อความกระชับ ป้องกันการพลิกแบะบิดงอ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ออกแบบมามีสไลด์แพ็กกันรอย ตัวนี้ ติดมากับตัวรองเท้านะคะ แล้วจากนั้นยังไม่พอค่ะตัวนี้ คือติดตั้งเบรกข้างขวามาพร้อมสำหรับน้องๆมือใหม่นะคะ ที่หัดเล่น แล้วกลัวว่าจะเบรกไม่ได้ ตัวนี้เบรกจะมีเฉพาะข้างขวานะคะสำหรับน้องๆท่านไหนที่ซื้อไปแล้วนะคะ ตกใจว่าเอ๊ะทำไมเบรกถึงมีเฉพาะข้างเดียว เบรกจะติดตั้งไปข้างเดียวคือข้างขวานะคะ แล้วที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ พิเศษไปกว่านั้นก็คือ ตัวล้อรองเท้ารุ่นนี้นะคะ ตัวล้อจะเป็นล้อ พี ยู อย่างดี มีดอกยางกันลื่น เป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ ที่มีหลอกดอกยางกันลื่น แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นคือล้อหน้ามีไฟด้วยค่ะ พี่ยาย่าขออนุญาตใส่ก่อนแล้วกัน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรองเท้ารุ่น BOXT รุ่นนี้ สำหรับน้องๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อกับตัวแทนใกล้บ้านท่านได้เลยสำหรับวันนี้พี่ยาย่าต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
To the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never
พี่ว่าไม่ต้องรอแอร์ตัดหรอกเอาเลย
พี่ปิดไอ้นี่ดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ตรงพัดลมมันอะ